ชนะเลิศครับเซตสุดท้ายครับ
เซตสุดท้ายเหรอ
ถ้าเกิด
เซตสุดท้ายเหรอ
ใครแพ้ก็คือแพ้ไงครับ
เอ๊ะอาจิตยังไงดีนะ เดี๋ยวก่อนให้ชนะก่อนเดี๋ยวค่อยว่า
นักกีฬาพร้อมนะครับ นักกีฬาใจร้อนจัง 0-0
เสิร์ฟได้เลยนำไปก่อน เฮ้ย เฮ้ยเอาออกเหรอ
เสิร์ฟเสียครับ30,000ได้แต้ม 1-0โอ้ต่อเดียวต่อดักก็เดียว
เปิดได้เปิดได้เปิดได้ เปิดได้เปิดได้ ฟาดเลย
แล้วโตเกียวได้แต้ม 1-1
เสิร์ฟดีๆหน่อย เสิร์ฟดีหน่อย มามามา
ลูกดีครับ30,000ได้แต้ม
รับเอารับเอาเปิดเอา
2-1
เปิดเอา ช้าช้าช้าสวยสวยสวยกะโม โอ้โห มึงตายมึงแหลวแหลว
บล็อกเสียครับ
เอาข้ามไปให้เขาเล่นง่ายอย่างนี้มึงแหลว
30,000ได้แต้ม 1-3
เสิร์ฟแยกหน่อยดาโดย นั่นแหละ
เสิร์ฟดีครับชาโตเกียวได้แต้ม 3-2
ได้ ไป
ลูกดีครับ30,000ได้แต้ม 2-4
เอาใหม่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 
เอาลูกเสียครับ
ออกขวาออกขวาขวากลางขวากลาง
เอาใหม่
ขวากลาง
ลูกดีครับ30,000ได้แต้ม 5
เปิดได้เปิดได้เปิดได้ ฟาดเลย
ลูกดีครับไทยตะกูได้แต้ม 3-5
เดี๋ยวโดยออกด้านนู้น ด้านขวาด้านขวา ไม่ถึงอ่ะ
บล็อกเสียครับ หมุนได้แต้ม 6-3
เปิดได้เปิดได้ ชัวร์หน่อย
ลูกดีครับ ไทยตะกูได้แต้ม
เดี๋ยวเดินไปให้ถึงหลังให้ถึงหลังให้ถึงหลังเลยไปกลางให้ถึงหลังเลย ซ้ายขวาเล่นได้หมดเลย
เสิร์ฟเสียครับ สามหมื่นได้แต้ม
เสิร์ฟแบบนี้ก็ว้ายสิ
4
ได้ช้าๆนิ่งๆหน่อย
เสิร์ฟดีครับ สามหมื่นได้แต้ม 4-8
4-8
ขออภัยนะขออภัยนะ นักกีฬาครับ
ไม่เอาค่ะลูกกี้ไม่เอาค่ะเปลี่ยนแดน เสิร์ฟใหม่เสิร์ฟใหม่
เปลี่ยนแดนเอาแล้ว
กล้าเสิร์ฟเลยแลกไปเลยเสิร์ฟเบาเขาก็รับได้อยู่ดี
เอาแลกมาเลยไม่เข้าหรอก ไม่เข้า
นั่นแหละ
เสิร์ฟดีครับไทยตะกูได้แต้ม 8-5
หลังซ้ายขวาเนี่ยได้หมด เล่นไม่เป็นนะแต่บอกได้ เปิดเอาเปิดเอา แก้มายากๆหน่อยนั่นแหละลง โอ้ยเส้นเส้นเส้นขยับเลยนะ เส้นสีขาวคุ้งเลยนะ
ออกพอดีเลยครับ กรรมการพุทธชินสิค่ะ
ช้า ได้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 ฟาดกระโม
บล็อกดีครับ ได้แต้ม 10-5
กระมูสวยๆ สักลูก เอ้ย
เบอร์ละ เบอร์ละ
บล็อกได้
ดีครับ
ตีมีบล็อกหน่อย ตีมีบล็อกหน่อย
6
จะเลยจะรอดหลุดคือหรือเปล่า
6-7
เบอร์ละ เบอร์ละ
บล็อก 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 บล็อก
บล็อกเสียครับ จอมได้แต้ม 11-6
ลง ลง
เสิร์ฟดีครับ จอมได้แต้ม
สอง
6-12
เอามาแบบพู
ส่งคนละครึ่ง
ลง ลง ลง
เสียครับ
รู้แล้วว่าลง กระมูขยับออกหน่อย
2-6
เบาหน่อยค่ะ
เสิร์ฟเสียครับ ไทยสุกีได้แต้ม 6
เต็มข้อ เต็มข้อนะโดย
เด็กเอา
ไกลเลยอะ
เสียครับ จอมได้แต้ม 14-7 ไทยสุกีแต้มเดียวเกมนะครับ
อย่าเนิ่นเลย อย่าเนิ่นเลย
C'est ça qui est important, c'est la convivialité.
บล็อกเสียครับ
Ça, c'est
แต้ม 8-14
C'était
bien quand tu jouais ? Oui, t'es contente ? T'as joué à quoi ?
บล็อกเสีย
Pourquoi elle n'a pas joué, ta fille ?
Ouais, c'était vraiment là, c'était sûr.
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
C'est-à-dire, il y a l'arbitre,
ครับ ผู้พิเศษเอาละ
Alors, je sais pas.
ชนะแล้วครับพี่น้อง
Avec la fille. Tu lances pas partout, là, hein ? Avec qui tu joues alors ?
นักกีฬา
Tu
อบต.
นายก
อบต.